สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้นะครับผมมีมีดเหน็บใหญ่แล้วก็มีดมาเชเต้นะครับ เป็นมีดด้ามบ้องเหล็กนะครับ ตัวเหล็กกับตัวด้ามเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับผมนะครับ ราคานะครับทั้งสองอย่างครับอีเหน็บใหญ่กับมาเชเต้ราคาอยู่ที่เล่มละนะครับเล่มละเจ็ดร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม มาดูอีเหน็บใหญ่นะครับ ครับทำมาจากเหล็กแหนบทั้งหมดเลยนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ตัวเหล็กกับตัวด้ามเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ อยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับถ้าวัดจากตรงนี้นะครับคอด้าม ตัวนี้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ สันอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า มิลนะครับ ถ้าเป็นด้ามบ้องเนี่ยเขาจะไม่ทำสันหนามากนะครับไม่งั้นมันจะหนักนะครับ ประสิทธิภาพของมีดทั้งสองอย่างนะครับ สำหรับใครที่ชอบประสิทธิภาพของมีดอีโต้นะครับที่ใช้งานหนักๆนะครับ นะครับที่ชอบมีดอีโต้นะครับ สองตัวเนี่ยสามารถทดแทนมีดอีโต้ได้สบายมากๆเลยนะครับ นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะมีดอีโต้มันไม่ค่อยสวยเนาะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่เนี่ยรูปแบบนะครับเป็นทรงอีเนบทรงมาเชเต้นะครับทรงมีดเดินป่านะครับ แต่ประสิทธิภาพ การทำงานนะครับทะลุทะลวงนะครับ ใช้งานได้ดีครับงานหนักๆนะครับ งานหนักๆใช้จนกว่าแรงแขนเราจะหมดได้เลยนะครับ ในอย่างเล่มนี้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า เท่ากันนะครับ ถ้าเป็น อี เอ็น เอฟ นะครับโดยประมาณจะอยู่ที่สอง สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับความยาว อย่างตัวนี้ความกว้างก็ สองจุดสี่ นิ้วเท่ากันนะครับ สันประมาณหกมิลนะครับ นี่ด้ามบ้อง ด้ามยาวนะครับ ด้ามประมาณหกนิ้วนะครับ อ่าอ๋อ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับด้ามนะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูเล่มที่สามนะครับ ต้องวัดจากคอด้ามตรงนี้นะครับ นี่อยู่ที่ สิบสองจุด สิบสองจุดสอง นิ้วนะครับ กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ เท่ากันนะครับ สวยนะผมว่าสวยมากนะครับ เราใช้งานนะครับ ถ้ามีคลิปเก่าๆตอนนั้นที่ผมรีวิวฟันไม้ครับ ฟันไม้แห้งไม้เนื้อแข็งนะครับนี่ครับลุยเอาอยู่เลยนะครับ บางคนก็ไปถักเชือกตรงด้ามนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็จับกระชับมือกว่าเดิมนะครับ นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับส่วนมาเชเต้นะครับ มาเชเต้นี่จะเน้นใบยาวนะครับ นี่ครับใบยาวใบตัดนะครับทำงานได้สบายเลยครับ ความยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วโดยประมาณนะครับทุกเล่มนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสี่ เท่ากันนะครับ สันนี่ประมาณหกมิลนะครับ ไล่ปลายนิดๆนะครับ รับประกันความคมเลยนะครับ ตามไม้ไผ่ก็ไม่กลัวนะครับเพราะลองมาแล้วนะครับ ไม้แห้งไม้เนื้อแข็ง แก่นไม้นะครับ เอาเลยครับจัดหนักได้เลยครับเพราะว่าอะไรครับ เราเซฟคมมาเรียบร้อยครับเนี่ยครับไม่หนาและไม่บางนะครับ คมแบบนี้ครับ เวลาฟันเนี่ยมันเข้าเนื้อไม้ดีนะครับแต่ว่านะครับป้องกันนะครับป้องกันคมมีดบิ่นด้วยนะครับเพราะว่า พอตรงนี้บางแล้วเข้ามาตรงเต้ามีดนะครับเขาเรียกว่าชั้นของมีดจะอยู่ตรงนี้ครับ ระหว่างสีขาวมาสีดำตรงนี้จะมีเต้านะครับเต้าเพื่อรองรับการทำงาน ของ เนื้อไม้นะครับเวลาเราฟันมาแล้วพอมาเจอเต้าเนี่ยเต้าจะเป็นตัวรองรับแรงกระแทกนะครับ ทำให้คมมีดไม่ไม่บิ่นนะครับ นะครับ สวยงามแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้หนัก นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับทักมาได้แล้วครับอีเน็บใหญ่ด้ามบ้องแล้วก็มาเชเต้ด้ามบ้องนะครับราคาเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับวันนี้ขอตัวลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ